ค่ะขณะ
การจัดประมูลเลขทะเบียนรถ หมวดอักษรกไก่ธธง การเงิน มั่งคั่งธุรกิจมั่นคงจังหวัดปราจีนบุรีครั้งที่ประมูลนะคะ สำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนนะคะ เช่นรถเก๋งรถแวนรถปิกอัพสี่ประตู ตามพระราชบัญญัติรถยนต์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะซึ่งหมายเลขที่ออกนำมาประมูลครั้งนี้นะคะก็จะจดทะเบียนซึ่งก็สามร้อยหนึ่งหมายเลขนะคะได้แก่ เลขคู่เหมือน นะคะรวมทั้งหมดก็คือสามร้อยหนึ่งหมายเลขนะคะที่เราจะนำออกประมูลในวันที่เจ็ดนะคะเงินรายได้ทั้งหมดที่ได้จากการประมูลเพื่อประโยชน์นะคะเอ่อเพื่อท้องถนนนะคะแล้วที่สำคัญก็คือเราได้สร้างกุศลนะคะให้รถวีลแชร์นะคะ มีอวัยวะเทียมนะคะแขนเทียมขาเทียมรถจักรยานยนต์สาธารณะของจังหวัดปราจีนบุรีและโครงการเสริมสร้างให้สะดวกก็ลงลงก่อนล่วงหน้านะคะจะได้ไม่ไม่ไม่คนไม่เยอะนะคะก็จะเกิดความสะดวกนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็
นะครับพี่น้องสื่อมวลชน ผมเองในนามของสภาการจัดการของปราจีนบุรีนะครับมีความยินดีและขอบคุณทางหัวหน้าส่วนราชการนะครับแขกผู้มีเกียรติหรือว่าพี่น้องสื่อมวลชนนะครับในการที่จะ ให้ความสำคัญนะครับในการร่วมกิจกรรมงานแถลงข่าวนะครับเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เรื่องของการ จัดการประมูล หมายเลขทะเบียนรถยนต์นะครับประมูลนะครับมีประมาณสามร้อยหนึ่งหมายเลขอย่างนี้ขนส่งได้เรียนไว้นะครับทั้งหมายเลขเดียวนะครับหมายเลขคู่นะครับหมายเลขตองต่างๆนะครับเป็นเลข double ก็มีนะครับเลขคู่กัน นะครับอันนี้ก็เป็นหมายเลขมงคลนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละท่าน ที่มีความสนใจนะครับที่ท่านชอบนะครับหมายเลขที่ท่านชอบถูกโฉลกนะครับบางคนก็อาจจะไปนะครับเก้าเก้าเก้าสี่ตัวหมด ครับมีสีสันสวยงามนะครับซึ่งทางจังหวัดปราจีนบุรีเองนะครับเพราะว่ารายได้จากการประมูลเนี่ยเป็นของปราจีนบุรีของเราครั้งนี้ครับ
จะมีเอ่อ ดับเบิลยู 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 ที่เราได้แจ้งไว้ใน เอ่อเบอร์ชัว
เดี๋ยวเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วน
ก็คาดว่าเราเราเราก็อยากจะทำรายได้ให้ให้จังหวัดได้มากขึ้นนะนะคะ เอ่อแต่ว่ามันก็เป็นช่วงของยุคนี้ด้วยนะคะยุคโควิดก็ตั้งไว้น่าจะอยู่ใกล้เคียงกับสิบล้านเราก็ดีใจแล้วนะคะแต่ถ้าไม่ถึงยังไงเนี่ยก็คิดว่าเอ่อเราก็เราก็พยายามแล้วนะคะสำนักงานขนส่งจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเราก็ เต็มใจนะคะแล้วเราก็เต็มใจด้วยที่จะดำเนินการทุกๆอย่างนะคะเพื่อจังหวัดนะคะก็ จริงๆก็อยากจะให้ทาง พวกท่านทั้งหลายนะคะช่วยกันนะคะไปประชาสัมพันธ์พูดกันปากต่อปากให้ด้วยนะคะเพื่อจังหวัดของเรานะคะครั้งหนึ่งนะคะที่เราได้อยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะก็มีแต่ความอบอุ่นนะคะมีแต่สิ่งดีๆที่เข้ามาทำให้ประทับใจเพราะนั้นก็เลยอยากจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็อยากจะฝากพวกพวกเราไว้ทุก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 คนนะนะคะถ้ามีโอกาสก็ช่วยกันสร้างกุศลนะคะแม้ว่าเราไปแค่ช่วยช่วยเป็นกำลังใจในห้องประมูลเนี่ยก็ถือว่าได้กุศลแล้วนะคะยิ่งถ้าประมูลไปได้สักเลขสองเลขยิ่งเป็นกุศลใหญ่เลยนะคะก็ขอฝากไว้นะคะช่วยกันค่ะ
ท่านครับ